อากาศตอนนี้ คือแบบสุดๆไปเลยอะตามพยากรณ์อากาศที่บอกมาเป๊ะเลย แล้วจะมีคนเยอะหรือเปล่าบีก็ไม่รู้อะดูนี่เดินลงมากันยังไม่ถึง3 นาทีก็ติดจุดกันแล้ว ค่ะพี่ติ๊กเริ่ม นางมีหนึ่งถุงนะทุกคน ดู โอ้ หิมะด้วยลมด้วยหนาวด้วย ไม่เหลือจุดแน่นอนพี่ มันจุดมันจะไม่ติดนะสิ ไม่ติดจุดไม่ติด คนเริ่มออกมา ขนาดนี้คือพายุหิมะเข้าจริงดูน่ะคนเดินออกมาแต่จริงๆแล้วอ่ะในกล้องอะมันจะสว่างของจริงนิดนึงนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ค่อยสว่างขนาดนั้นอ่ะพี่ติ๊กก็ยังจะมีความพยายามต่อไปอ่ะ จุดไม่ติดอะมันลมมาก ดูค่ะดูหิมะที่โปรยปลายลงมา
Yleensä on aina silleen, että on yksi tuuli.
ดีมาก ดู อันนู้นเป็นร้านอาหารนะทุกคนตรงอยู่หัวมุมอ่ะเขาก็รอดูเราอยู่เนาะ ไปลูกพี่ลุยหูหิมะทุกคนพายุหิมะถล่มอ่ะ ลูกพี่ลุยอย่าได้กลัวความหนาวอ่ะเดี๋ยวก็หาย ดูหิมะตกอย่างต่อเนื่องทุกคนลม มันจุดไม่ได้หรอก โอ้โหนี่ สุดๆแค่ไหนอะทุกคนออกมาวงหน้าต่างดู <laughs> ร้านอาหารร้านนู้น โอ้ย โอ้ยมันจุดไม่ได้อะลูกพี่เออเซ็งมากเลยอะโอ้ยทุกคน ดูหน้าเราตอนนี้ลูกพี่ก็ยังจะจุดต่อไปนะคะ คนก็เริ่มทยอยออกมาเนาะบีไม่รู้ว่าเมื่อกี้รถพยาบาลมารับใครก็ไม่รู้นะอยู่ตึกข้างหลังอะ เออ เอาลูกพี่ เย้ ไปทุกคนลุย ลุยตอนนี้หนักมาก ร้านอาหารออกมามองเต็มเลย ลูกพี่จุดครั้งนี้นะครับก็ประมาณ100ยูโรนิดๆนะเออนู่นอันนี้ร้านอาหารอะข้างบน สวยมากเลยนะข้างบนเป็นแบบนี้ เออตอนนี้หน้าก็เต็มไปด้วยหิมะ <laughs> เต็มไปด้วยหิมะ หน้าก็ใหญ่อุ้ยหลายคนบอกว่าหน้าบีไม่ใหญ่ขอบคุณนะคะคือหน้าใหญ่แล้วดูมีน้ำมีนวลใช่ไหมโอเคโอเค ไปค่ะเราจะบุกไปที่ใจกลางเมืองนะ พี่บอกว่าเอายังไม่ไปจุดตรงนี้ก่อนนางบอกโอเค เลย ลุยลุยโอ้ดูดูดู โอ้ย ความแบบความหิมะอ่ะโอ้โหหิมะนี่ไม่สามารถทำอะไรปี 2019 ได้เลยนะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ 23 นาฬิกา30 นะคะ ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปจุดใหญ่นะหิมะตกอย่างต่อเนื่องทุกคน รายงานสดจากฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้จะ น่าจะสักประมาณ5 ทุ่มโอ้โหนู่นสวย น่าจะสักประมาณ5 ทุ่ม40ได้แล้วมั้ง เมื่อกี้เราเดินออกมาก็5 ทุ่มครึ่งเนาะ เราจะไปจุดศูนย์รวมนะคะกำลังจะเดินไปกับพี่ติ๊กนะ จุดศูนย์รวม ทุกคนตอนนี้ปากแข็ง เอาลูกพี่ เอาไม่ถึงแล้ว โอเคโอเคโอเค โอ้ย โอ้ยน้องก็ทั้งน้ำลายไหลทั้งขี้มูกไหล โอ้ยตายละ จุดเลย เอาไม่ได้อีก โอ้ยบายค่ะ วันนี้ก็คงไม่ถึงนะคะ
Ei tää tuulee joka suunnasta.
คือมันลมอ่ะทุกคนอ่ะแล้วนี่
Ei kai se.
แล้วจุดแต่ ความพยายาม นี้
Näinhän tää ei missään tapauksessa pitäisi.
โอ้ยไม่ ได้ ไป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 โอ้ยมันลมน่ะโอ้ยตายละ เฮ้อ นี่ก็สู้เต็มที่ค่ะไม่ถอยทุกคนนะคะเพราะว่าคนก็กำลังจะรวมตัวกันไปนะ ก็คงจะเป็นปีใหม่ที่แบบสุดๆไปเลยเมื่อ2 ปีที่แล้วบีได้ถ่ายให้ดูเนาะที่แบบว่าสวยมากเลยอะเดี๋ยวดูปีนี้นะคะแต่สวยยังไงก็ไม่สวยเท่าของไทยหรือว่าทางซิดนีย์อะทุกคนเอาตำรวจมา อันนี้คือความเร็ว อันนี้คือหิมะ อันนี้คือที่ละลาย เพราะว่าตรงเนี้ยเขาทำเป็นพื้นที่แบบว่า มันเป็นแบบว่าข้างล่างมันเป็นไฟฟ้าทุกคน ก็ตกมาปุ๊บก็ละลาย ดูค่ะ ว้าว ลุย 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 อุ้ยหนาวอ่ะ แบกหิมะกันเข้าไป <laughs> เฮ้ยดูค่ะซาก ซาก ซาก เฮ้ย มุมนี้สวยอะข้างบนน่ะทุกคน เฮ้ยเขามีการประดับต้นไม้ด้วยไปค่ะโอ้ โอ้ยช้าไปไม่เห็น เดี๋ยวรอลูกใหญ่กันเลยดีกว่า หิมะก็ตกอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็เลยจะไป ทางลัดนะ <laughs> ไปทางลัด <laughs> ไปสู้หิมะไม่ไหวตอนนี้หนาว โอ้ยทุกคนน่ารักมากเลยคือคนที่เดินตามถนนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีการร้องเล่นเต้นรำเพื่อให้แบบว่าคลายหนาวอ่ะเออ จริงๆแล้วบีควรตอนแรกบีกะจะแบบว่าต้มน้ำไอเนี่ยไอน้ำหวานมาด้วยเนาะ คือแบบว่าคือมันจะได้คลายโอ้โหตอนนี้ตกหนักมากดูหัวพี่ติ๊ก โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปทางลัดนะคะมันก็จะเชื่อมไปตรงนู้นพอดีเนาะ ไปค่ะ โอ้ มากเลยอ่ะ คนเขารอนะคะ รอที่จะไปดูนะ ก็คือว่า ไอ้นี่ไง มันอยู่ใต้หลังคา เพราะว่าเดี๋ยวพอ5 ทุ่มเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ย คนก็จะกลูไปที่สนามเนาะ มันจะเป็นข้างหน้าเกียร์โกะนะ ข้างหน้าโบสถ์อะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน คนเยอะมาก เขากำลังจะเริ่มยิงทุกคนดูคนข้างหลัง เยอะมาก ตำรวจก็มี <laughs> อยู่ท่ามกลางหิมะอะสุดๆไปเลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะยิงขึ้นสูงได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันแบบมันลมแรงไงแล้วก็หิมะตกนะมันอาจจะแบบว่าเออถ้าขึ้นสูงก็คงไม่เห็นว่างั้นเถอะเนาะเดี๋ยวรอดูค่ะ ว้าว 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 Tää on hieno! Wow! Jee! ว้าว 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 Hyvää uutta vuotta! โอ้กล้องบีไปละ โอเคทุกคนตอนนี้กล้องมัวมากนะคะ คือโดนน้ำเนาะก็แต่ว่ามันก็กันน้ำนะเขาบอกว่า9 plus นะคะ9 plus เนี่ยกันน้ำก็นั่นแหละค่ะก็เป็นการ ยิงพลุจากเมืองน้อยๆของเรานะคะ ทุกคนก็กำลังทยอยกลับบ้านถ้าอย่างเห็นข้างหลังเนาะก็ รถก็มีบ้าง <laughs> ปกติแล้วอะรถมันจะเยอะกว่านี้ไง โอเคถ้างั้นนะคะบีกลับบ้านแล้ว สุขสันต์วันปีใหม่นะคะทุกคน Happy New Year 2019 ไว้เจอกันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนนะ บ๊ายบาย